กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชมคอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนได้สำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ งวดวันที่สิบหกตุลาหกสี่นะครับเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะครับเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะครับ ให้มานะครับสามตัวนะครับ สามเก้าสี่ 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 สองตัวนะครับ สามเก้า สี่เก้า สี่สาม สามเก้า สี่เก้า สี่สาม สามเก้า สี่เก้า สี่สามนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเป็นแนวทางรัฐบาลนะครับเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ งวดวันที่สิบหกตุลาหกสี่นะครับอาจารย์ปู่ขาวนะครับอาจารย์ปู่ขาวนะครับงวดนี้ให้มานะครับล่างนะครับเด่นให้หลักสี่นะครับ งวดนี้ใครชอบสี่จัดเลยนะครับเด่นสี่วิ่งสี่ลูดสี่เลยนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับอาจารย์ปู่ขาวนะครับให้สี่มานะครับ สองตัวนะครับสี่สอง สี่เจ็ด สี่สอง สี่เจ็ด สี่สอง สี่เจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์ปู่ขาวนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม ไปตามกันต่อเลยนะครับงวดวันที่สิบหกตุลาหกสี่นะครับ แอดละเด่นนะครับ แอดละเด่นงวดนี้ให้มานะครับบนเน้นตรงๆนะครับบนเน้นตรงนะครับ ให้มานะครับ เด่นให้หลักหกรองให้หลักเจ็ดนะครับหกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกห้า หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกห้า ลองนะครับเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดละเด่นนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนชอบตัวไหนนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมที่เคารพสุดท้ายท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคนะครับร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกทุกท่าน เฮงเฮงมันมันทุกทุกคนนะครับปลดหนี้ปลดสินนะครับกราบสวัสดีครับ